สวัสดีนะจ๊ะ Tutaphafan จ้า พ้อกันอีกแล้ว พ้อกันแต่ละเทื่อกะ ก็มีแต่พามากินกาแฟนี่บ่ค่ะเนาะ มาเอ้ยนะพาเอเตอร์นี่ก็ได้มา กินกาแฟค่ะ มาเด้อจ้ะเด้อ มากินกาแฟดำก็เอ้ย Tutaphafan กินกาแฟมื้ออันสองมื้อหลังเอ้ยก็เลยไปค้นอัน ห้องเก็บของเอ้ยค่ะ เพราะว่าถ้วยกาแฟเอ้ยก็มีหลายเยอะอยู่ มันหลายสุดอยู่สินี่นะ เฮาซื้อใหม่มาเลยบ่ได้ค่อยได้ใช้เนาะค่ะเนาะก็เลยไปเอาเอาพันลงมาอันอันละถ้วยสองถ้วยเอ้ยว่าเอ้ยเอามา ลงอัดคลิปนำเพราะว่า นี่ก็ใช้มานานแล้วค่ะนี่ใช้มานานแล้วนี่ก็เลยเก็บมันขึ้นไป หลายปีเอ้ยก็ลงมาเอาลงมาอันก็ยังงามอยู่ค่ะสดใสอยู่ อะ มาค่ะ ดื่มกาแฟดำแล้วเอ้ย Tutaphafan เนาะ มีแต่พากินกาแฟเนาะค่ะเนาะผู้เหลือบ่กินก็ดื่มอย่างอื่นเนอะบ่ได้เว้ากันเด้อค่ะอันนี้ก็มันเป็นสไตล์เอ้ยอยู่ทางเฮือนเอ้ยมันเป็นอัน มันเป็นอากาศหนาวอากาศเย็นค่ะก็ต้องกินอัน กินหรือว่าดื่มพวกอัน ร้อนๆสินะคะพวกน้ำชาพวกกาแฟสิค่ะ ช็อกโกแลตร้อนๆสิเนี่ย ช็อกโกแลตร้อนๆมาไปกินคู่มื้อเพิ่น เฮาเพิ่นคิด ว่าย้านมันอันมันเพราะว่ามันมีอันแคลอรี่สูงเนาะค่ะเนาะแต่ละอย่างก็ได้น้ำตาลอันจะเยอะสินี่นะ ถ้าว่าช็อกโกแลตอันเพียวๆก็ บ่เป็นแต่ดอกแต่ว่าส่วนมากที่เพิ่นเอ็ดมาให้เฮาอันกินน้ำซองนี่เพิ่นสิใส่น้ำตาลใส่แต่ปรุงมาให้เอ้ยมันบ่ค่อยชอบ เอ้ยเลยกินแบบอันกาแฟนี่บ่ค่ะกาแฟน้ำชาน้ำดื่ม ก็มันมีเยอะแยะนะคะเครื่องดื่มก็แล้วแต่ที่เฮาน่ะชอบแม่นบ่ ก็บ่เว้ากันเนาะค่ะเนาะอันนี้เนาะมันแล้วแต่อัน อัธยาศัยของแต่ละคนแม่นบ่ อันนี้ก็คุยกันนำเว้าไปนำคุยกันนำเว้าไปนำนี่ ก็เลยอันนี้ค่ะนพามากินอันนี้เผอิญแต่เลยเนาะเบิ่ง Stroopwafel Roodjes with มันบอก Stroopwafel เนี่ยเป็นขนมเนาะค่ะเนาะขนม แล้วเอาเพิ่นเขามาเสิร์ฟช็อกโกแลตสีขาว มันก็เนี่ยเปิดอันผ่ากินมึงดู บ่ได้ทำเลยค่ะซื้อเพิ่นมา มันสิมีสีขาวมีสีอัน สีอันสีสีสีช็อกโกแลตนะคะ ก็เหิงๆก็กินเนาะค่ะเนาะบ่เฮาก็บ่แม่นว่ากินคุมื้อซินี่นะ นี่จ้า Stroopwafel Roodjes with มันบอก มันก็เป็นอันนี้บ่ค่ะเบิ่งอันน่ะสิมาเบิ่งดูอัน พันเกตคักน่ารักเนาะค่ะเนาะ อันนั้นก็เป็นแบบนี้ นี่ เบิ่งลองชิมค่ะ อืม ช็อกโกแลตขาวกับอันขนมสโตรบวาฟเฟิล เอ้ยนึกว่าเป็นมักถั่วดินบ่แม่นค่ะอันนี้ เป็นสโตรบวาฟเฟิลเซอร์ช็อกโกแลต อืม นี่ค่ะ อืมแซ่บอยู่แล้วค่ะเนี่ยแซ่บ หอมหอม อืมพอกินค่ะนี่แซ่บอันนี้หั่น อะ เบิ่งแม่พากันเว้าอันเว้าไปเว้ามาเพิ่นว่า อะเช้าเช้าหึ เอ้ยก็เว้าไปเต๊ะค่ะหยุดค่ะเพราะว่ามันหึงแล้ว อะค่ะคลิปนี้การพากินกาแฟดำกับสโตรบวาฟเฟิลโรเจสนะคะ เอาเจอกันคลิปหน้าด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ